ครับผมมื้อนี้ เขาจะมามุงแผ่นครับผมมุงแผ่นหลังคา หลังจากที่เขา เฮ็ดโครงโครงหลังคาแล้วเฮ็ด ใส่จันทันใส่แปเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาติดเชิงทรายครับผม ติดเชิงทรายเพื่อความสวยงามครับ ติดเชิงทรายออกมานี่ครับผม ถาแผ่นตอนนี้เขากำลังโทรสั่งแผ่นแล้วครับ ความยาวของเขานี่ สิบสองเมตรครับผม ความยาวแบบนั้น สิบสอง คูณสามครับเพราะว่าเขาเขาต่อมาสามเมตร จันทันของเขาจันทันเขา สามเมตรครับ ต่อออกมา ต่อมาสามเมตร ก็จะค้อนออกก็จะค้อนออกมาหาสิบเซนอยู่ครับเพราะว่าเขาต่อจากนี่ครับ จันทันต่อจันทันจากเตาใหญ่ครับ เขาก็จะสร้างแผ่นสามเมตรยี่สิบ สามเมตรยี่สิบ สิบหกแผ่นครับผม เพราะว่า ความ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 ยาว สิบสองเมตร เขามาหารแล้วมันจะตกอยู่สิบ สิบหกแผ่นครับ สิบหกแผ่น ไม้เชิงทรายของเขาถาตัดพร้อมกับขอบครับผมเพื่อความสวยงามเขาเขาบ่ทันได้ตัดเถอะครับ เขาใส่เบิดเอ่อเบิดแผ่นแหละครับผม แล้วเขาก็จะใส่มุงแผ่นหลังคาแล้วก็ใส่ขอบแล้วเขาก็ตัดพร้อมขอบเลยครับผมจะตัดเป็นตัดดิ่งครับผม ตัดดิ่งแบบนั้นเลยครับมันเพียงกันกับแผ่นแผ่นหลังคาเขา แล้วก็ เขาเห็ดโค้งสุดโค้งหลังคาแล้วก็เขาก็จะขุดคานแล้วครับขุดคานเทเทคานไว้ เทคานตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับผม เป็นครัวซิ่งเป็นคอปเตอร์ แล้วก็ สั่งซี่แพ็คแล้วครับผม สั่งซี่แพ็คมาลง งานไปเรื่อยๆครับผมงานบ่รีบครับผม ไม้ที่เขาค้ำไว้นี่มันมันอ่อนครับผมเหล็กเหล็กเขาใส่เหล็กสามครับ สามคูณนิ้วครึ่ง บัดนี้ ระยะระยะห้องไปนี่ห้าเมตรครับ ปกติต้องทักแล้วครับผม ทีนี้งบงบเฮามีเท่านี้เฮาก็ได้ใส่เส้นเดียวเฮาได้เอาไม้ค้ำไว้ครับ มุงแผ่นหลังคาแล้วเฮาก็ค่อยจะออกครับผมเพราะว่าเฮาจะก่อบล็อกก่ออิฐบล็อกขึ้น เจ้าเขาค้างบ้านนะครับนี่ทรงนี่ นี่ครับ ติดทางถนนทางแดงครับผม ไฟไฟยังไม่ได้มาครับเฮาพ่วงไฟมาทุกนครับก็ถือว่าไกลเติบอยู่ครับผมประมาณกิโลหนึ่งเฮาพ่วงไฟเข้ามา นี่ครับทางเขานี่ ประตูบ้านจะอยู่ทางนี้ครับผม จะเข้าค้างบ้านครับ อันนี้เป็นโกดังเก็บ เก็บฟางอัดก้อนครับผม โกดังเก็บฟางอัดก้อน ตัวนั้นเป็นฟาร์มวัวครับ ฟาร์มวัว ตัวนั้นฟาร์มหมู นี่ครับผม เตาใหญ่ก็ สิบสองครับ สิบสองคูณสี่ จะเป็นห้องโถงครับผม เตาใหญ่นี่ห้องโถงเลย ประตูจะอยู่นี่ครับผม จะตูประตูบานเลื่อน เดี๋ยวผม ทางเข้าบ้านเฮา